สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม tekken8 นะครับผมกับผม WitoonGamer+ นะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในตัวละครของ Panda นะครับผมจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ Panda เป็นผู้หญิงนะอยู่กับเสี่ยวยู
Ling Xiaoyu and Panda searched all around the world in order to find the missing Jin Kazama. But Jin's trail went cold in the Middle East, and Panda did her best to console the heartbroken Xiaoyu. Just then, they learned of the latest The King of Iron Fist tournament and its goal to determine the next head of the Mishima Zaibatsu. Upon hearing the news, Panda decided to enter the tournament as well in the hopes of helping Xiaoyu, who joined to look for Jin.
ช่วยเสี่ยวยูเพื่อหาเวอร์จินเว้ยไม่ใช่เวอร์จินช่วยหาจินนี่เอง
Welcome to the King of Iron Fist Tournament. First up,
Panda
Get ready for the next battle.
เป็นตัวละครที่ คุมะชอบนะ
なんで動物が参加してんねん。
Round one.
<laughs> ทำท่าเหมือนเสี่ยวยูเลย
Fight.
อ๋อท่าเหมือนน่าท่าน่าจะเหมือนกับตัวคุมะนะ มีควร อ่า อ่า ของคุมะเป็นปลาทูน่านี่เป็นลูกบอล
Fight.
ตบ
Perfect.
มีกอดมีกัดเหมือนกันคิดว่า
You win.
ถ้าเหมือนกันอีก อันนี้ถือว่าทีมงาน ขี้เกียจปะแบบ ทำคูมากับตัวแพนด้าเหมือนกันไปเลย
Get ready for the next battle.
นะก็ทำเป็น skin ไปเลยก็ได้มั้งเนาะ
Let's go.
Round one. Fight. Perfect. Round two. Fight.
รัว รัว รัวๆ
You win.
จะทำท่าเหมือนเสี่ยวอยู่ทำไม่ได้ตัวหนักเกิน
Get ready for the next battle. Round one. Fight.
อืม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  อืม รัวๆ
Round two.
เปิดเบิร์สแล้วก็ไล่ซัดอืม
Fight.
อืม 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 ตบรัวๆ รวดเร็วทันใจ
You win.
คอมโบง่ายๆตบไวๆ
Get ready for the next battle.
แป๊บเดียวด่าน4แหละ
This should be fun.
Round one. Fight.
อืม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  อืม อืม
Round two. Fight.
อืม
You win.
ตบรัว
And now,
ๆเจอจินปะหรือเซียวอยู่
match!
ถ้าเจอเซียวอยู่ก็ยอมแพ้ไปเลยก็ได้นะ
Ready for the next battle.
อ๋อเจอกูไหมฮะ คุณ PANDA แต่งงานกับผมเถอะครับ
Round one.
โอ้โห ปฏิเสธทันก่อน
Fight.
เออตบพร้อมกัน มันตบแรงกว่าวะโอ๊ย อืม อืม ตบแรงเหมือนกัน
Round two. Fight.
อืมอืมอืม อืม
O. You win.
ได้แชมป์แล้ววะ ขอดู cutscene หน่อย
The champion!
เขาเรียก PANDA มาสัมภาษณ์เหรอ <laughs> มาสัมภาษณ์พิเศษ PANDA
How does it feel to be the head of the Mishima Zaibatsu?
รู้สึกอย่างไรที่ได้เป็นผู้นำองค์กรครับ แต่ไหนแต่ไรก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นผู้นำองค์กรหรอก แต่ในเมื่อได้เป็นแล้วก็ต้องเทความสามารถให้เต็มที่
What's your first order of business?
อยากทำอะไรเป็นอย่างแรก จะวางแผนสร้างสวนสนุกแพนด้าแลนด์เพื่อเซียวยู เราวาดแผนไว้ว่ากำลังเตรียมการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง
すべての人を笑顔に。
จริงจังไปเนี่ย
それがパンダランドの
<laughs> คือทีมแพนด้าแลนด์ค่ะ
テーマです。
Is there anything you'd like to say to our viewers?
สุดท้ายมีอะไรอยากบอกผู้ชมบ้างครับ เรากำลังตามหาคนนี้อยู่ครับ อยู่ค่ะ <laughs> ผู้ใดพบเห็นให้ติดต่อมิชบะไซบัสึ เจ้าตัวเดินชิวเลยนะ <laughs> เจ้าตัวเดินชิวจัดเลยเจ้าตัว โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม ขอบคุณครับ